นิทานเรื่องการเดินทางของช้างน้อย ในป่าใหญ่ที่มีสัตว์หลากหลายชนิดอาศัยอยู่มีช้างน้อยชื่อว่าช้างจ้อยช้างจ้อยเป็นช้างที่มีความฝันอยากจะไปสำรวจโลกภายนอกแต่เขาก็เป็นช้างที่ขี้อายและกลัวการเดินทางไกล วันหนึ่งขณะที่ช้างจ้อยนั่งอยู่ริมลำธารเขาได้ยินเสียงพูดคุยของเพื่อนๆสัตว์ป่าพวกเขากำลังพูดถึงการเดินทางไปยังภูเขาสูงที่สุดในป่าซึ่งมีน้ำตกที่สวยงามและเต็มไปด้วยผลไม้หวานอร่อย ฉันอยากไปแต่ฉันกลัวช้างจ้อยคิดในใจขณะที่เขามองไปที่ภูเขาที่สูงใหญ่ ในวันถัดมากระต่ายตัวหนึ่งชื่อว่า กระต่ายน้อย มาหาช้างจ้อยและพูดว่า เฮ้ ช้างจ้อย เราจะไปที่น้ำตกกันหรือเปล่า มันน่าตื่นเต้นมากนะ ช้างจ้อยลังเล ฉันอยากไปแต่ฉันกลัวว่าจะเดินไม่ถึง เขาตอบอย่างขี้อาย กระต่ายน้อยยิ้มและพูดว่า ไม่ต้องกลัว ฉันจะอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอเราจะเดินทางไปด้วยกัน ในที่สุดช้างจ้อยก็รวบรวมความกล้าและตัดสินใจออกเดินทางกับกระต่ายน้อยเขาเริ่มต้นการเดินทางด้วยความตื่นเต้นและความกังวล ระหว่างทางทั้งสองต้องเผชิญกับอุปสรรคหลายอย่างเช่นทางที่ขรุขระและต้องข้ามลำธารที่น้ำไหลแรงแต่กระต่ายน้อยช่วยช้างจ้อยให้ข้ามได้โดยไม่ยากนัก เจ้าทำได้ดีมากกระต่ายน้อยกระตุ้นให้ช้างจ้อยก้าวต่อไป หลังจากเดินทางไปสักพักพวกเขาก็ได้ยินเสียงน้ำตกดังมาจากไกลช้างจ้อยรู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นและเมื่อพวกเขาเดินเข้าไปใกล้ๆเขาก็เห็นน้ำตกที่สวยงามน้ำตกไหลลงจากภูเขาอย่างสง่างาม มันสวยมากช้างจ้อยตะโกนด้วยความตื่นเต้นเขาเริ่มรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองที่ได้มาที่นี่ ทั้งสองเล่นน้ำและสนุกสนานกันอยู่ที่น้ำตกในขณะเดียวกันช้างจ้อยก็ได้ลองกินผลไม้หวานที่เติบโตอยู่รอบๆน้ำตกเขารู้สึกว่าการเดินทางเป็นสิ่งที่สนุกและมีค่ามาก ในช่วงเวลาที่พวกเขานั่งพักอยู่ที่น้ำตกช้างจ้อยพูดกับกระต่ายน้อยว่าฉันดีใจมากที่ได้มาที่นี่ขอบคุณที่ช่วยให้ฉันมีความกล้า กระต่ายน้อยตอบว่าความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงการไม่มีความกลัวแต่คือการเผชิญหน้ากับความกลัวนั้นต่างหาก หลังจากเล่นกันจนเหนื่อยพวกเขาก็เริ่มเดินทางกลับบ้านช้างจ้อยรู้สึกอิ่มเอมใจและมีความสุขมาก เขาได้เรียนรู้ว่าการออกจากเขตสบายและก้าวข้ามความกลัวนั้นมีความหมายมากมาย เมื่อกลับถึงบ้านช้างจ้อยบอกเพื่อนๆว่าวันนี้ฉันได้ไปที่น้ำตกที่สวยงามมันเป็นการเดินทางที่ดีที่สุดในชีวิตฉันเลย จากวันนั้นเป็นต้นมาช้างจ้อยไม่กลัวที่จะออกไปสำรวจโลกอีกต่อไปและเขายังคงเป็นเพื่อนที่ดีของกระต่ายน้อยเสมอ แง่คิดความกล้าหาญคือการเผชิญหน้ากับความกลัวและการออกจากเขตสบายสามารถนำไปสู่ประสบการณ์ที่มีค่ามากมายในชีวิต ก็จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องราวในวันนี้ที่ทางเราได้นำมาให้ทุกคนได้ฟังกันเป็นยังไงกันบ้างสนุกหรือเปล่าเข้ามาพูดคุยกันได้เลย แล้วถ้าเกิดถูกใจเรื่องราวสนุกแบบนี้อีกช่วยกันกดติดตามกดถูกใจให้กับทางช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ